วันนี้แบ่งปันแขนเสื้อเก๋ๆกัน มาดูวิธีทำกันจ้านำโครงแขนธรรมดายาว3ส่วน ปลายแขนคลือๆหน่อยนะคะนำขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงจากต้นแขนถึงปลายแขนตามตัวอย่างเลยนะคะ ขีดแล้วตัดแยกออกเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจากกลางแขนวัดออกไปนะคะ ข้างละ3เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นเฉียงลงมาหามุมแหลมด้านล่างของปลายแขนเลยนะคะ ต่อไปก็ตัดแยกออกเลยค่ะ จะตัดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ จากนั้นมาแปะกระดาษนะคะนำกระดาษรองด้านที่เราไม่ได้ตัดนะคะ เราตัดแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งก็จะหายไป จากนั้นเรานำที่เราตัดออกไปกลับมาแปะนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ชิ้นที่ซ้อนกันนะคะ เราทำตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้ชิ้นที่ซ้อนกันนะคะ ด้านบนจะซ้อนกันค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ตรงนี้จะเอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเอาไปแยกเลยค่ะ แยกห่างจากกัน2เซนติเมตรนะคะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ ข้างบนก็2เซนติเมตรนะคะ ความห่างอยู่ที่12เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จริงๆความห่างเนี่ยมันจะออกโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราแยกข้างล่างข้างบนแบบนี้2เซนติเมตรความห่างจะออกมาอย่างอัตโนมัติเองละค่ะ ส่วนแขนนะคะ จะวางกลับกันเห็นไหมคะ วางกลับหัวกลับหางกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหนึ่งก็คือจะวางกลับหัวกันเห็นไหมคะ ปลายก็จะอยู่คนละข้างกัน หัวก็จะอยู่คนละข้างกัน จากนั้นแต่งเส้นนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแขนทรงนี้นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะได้เป็นแขนทรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะไปวางผ้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วางผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะทำเครื่องหมายตรงที่เราจะซ้อนกันเอาไว้นะคะ ตัดผ้า2ชั้นค่ะ แขนตัวนี้จะใช้เย็บกลับ2ชั้นนะคะ นี่จากนั้นนะคะ เอามาซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็ทำการเย็บกลับทั้งสองข้างค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เมื่อเย็บแล้วนะคะ เราก็ทำการขลิบตรงมุมโค้งนะคะ เพื่อให้เขาไม่ตึงรั้ง แล้วก็กลับออกมาค่ะ และตรงนี้เราก็จับจีบค่ะ เราจะใช้เข็มระด้ายตรึงจีบเอาไว้นะคะ จากนั้นให้เราม้วนแขนในลักษณะนี้นะคะ ม้วนขึ้นมาและจับข้างบนให้ซ้อนกันนะคะ ตามที่เราทำตำแหน่งเอาไว้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราม้วนขึ้นมาแขนก็จะกลับขึ้นไปอยู่ข้างเดียวกัน ตรงปลายแขนก็จะมีลักษณะพันกันแบบนี้ ตรงหัวแขนก็จะซ้อนกันตามตัวอย่างเลยค่ะ จัดจีบปลายแขนให้สวยงามนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ จากนั้นเราก็เปิดตะเข็บเย็บท้องแขนให้ติดกัน แล้วก็ไปเข้ากับตัวเสื้อได้เลยค่ะ ก็จะได้แขนเก๋ๆแบบนี้นะคะ